สบายดีเนาะพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง กับช่องบ่าวพรพอกะเทิน มื้อนี้บ่าวพรว่าสิมาประกอบเครื่องดูดเลนนะพี่น้อง เครื่องดูดเลนขึ้นจากบ่อกุ้งพี่น้อง มื้อนี้ หลังจากมาประกอบไล่มื้อนั้น มื้อนี้สิเอาลงบ่อ มื้อนี้ เอาลงไปดูดเลนเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้อายุวันกุ้งก็ 10 กว่าวันแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยสิมาดูดเลนออก ว่ามันสิมีขี้เลนน้อยหลายส่ำใดเนาะพี่น้อง ก็ติดตามรับชมไปนำกัน ไปพี่น้อง วันนี้บ่าวพรก็สิลงประกอบก่อนวันนี้พี่น้อง ส่วนประกอบของมันก็สิมีท่อพี่น้อง มีท่อตัวนี้นี่ เส้นข้างบนพี่น้อง เส้นยาวนี่ข้างบน ส่วนอันสั้นนี่สิอยู่ข้างล่าง ข้างล่างอันนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ตัวยาวใส่ข้างบน นี่แหละ สิเอาลงวางนี่แหละพี่น้อง บ่าวพรวางท่อไว้อยู่ แล้ว โอ้ เย็นคักพี่น้อง
ໄຫຼໄປເລີຍ. ມັນກໍຊິມີສຽງລົບກວນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເນື່ອງຈາກເປີດໄຟຕີນ້ຳ. ໂອ້ ປາກໍມີ. ລືມເອົາກະແຈລົງມາ. ມື່ນຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ປາຍັງໄງ.
ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ບ່າວພອນກໍລົງໄປປະກອບແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກປະກອບແລ້ວກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາຍທີ່ຊິຫຼູດຖິ້ມກໍຕໍ່ອອກມາ ມາຖິ້ມລົງບໍ່ຂີ້ເລນພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ນີ້ເປັນບໍ່ຖິ້ມຂີ້ເລນ ມັນຊິເຕັມນະ ກໍເລີຍໃຫ້ແມັກໂຄເຂົ້າມາກວດລອບບາງຢາພີ່ນ້ອງ.
ຫຼັງຈາກຕໍ່ແລ້ວແລ້ວ บ่าวพรก็สิลงไปเอาปูนหย่อนลงหลุมกลางพี่น้อง เอาปูนฮ้อนลงไปไล่ให้กุ้งมันออกจากหลุม ตอนนี้กุ้งมันยังน้อยอยู่เนาะพี่น้อง กุ้งยังน้อย มันสิยังดีดโตบ่ทันได้ ถ้าประมาณ 35 หา 40 วันพุ้น มันถึงสิดีดโตออกได้เนาะพี่น้อง เฮาก็สิบ่ได้ลงปูนบัดนี้ ตอนนี้มันยังน้อยอยู่ ต้องลงปูนไล่มันออกก่อนพี่น้อง ถ้าบ่ลงปูน กุ้งมันก็สิออกมานำ ไป บ่าวพรก็สิลงหย่อนปูนก่อนพี่น้อง วันนี้ จั่งมาเบิ่งนำกัน ตอนนี้บ่าวพรก็ลงแล้วเนาะพี่น้อง สิมางัดบัดนี้ มางัดขี้เลนเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิน้อยหลายส่ำใด มาเบิ่งนำกันพี่น้องบัดนี้ ครับ ขึ้นอยู่บ่เด้ ขึ้นเลยพี่น้อง
บ่อยากขึ้น มันใส่ขี้เลนหลาย
มันยังใหม่ มันแน่น <laughs> เดี๋ยวงัดใหม่ บ่ขึ้นพี่น้องรอบแรก ต้องกระตุกใหม่อีก ສຸດທ້າຍກໍອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂອ້ ມີແຕ່ຂີ້ເລນລ້ວນໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ເວລາຫຼູດມັນກໍຊິອອກມາຕາມນີ້ແຫຼະ ຂີ້ເລນພີ່ນ້ອງ. ໝົດແລ້ວ ບໍ່ຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ມັນຊິແມ່ນປູນບ່າວພອນລົງຢາ. ນ້ຳກໍອອກແຮງດີຢູ່ ສະແດງວ່າຜ່ານຂອບນີ້ ທໍ່ບໍ່ແຕກພີ່ນ້ອງ ກັບປູຜາ ດີຢູ່ ເຂົາບໍ່ຕອກທໍ່. ຖືວ່າແລ້ວລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ນີ້ ຜ່ານ ຂີ້ເລນອອກປົກກະຕິ. ອອກປົກກະຕິເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວພອນກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນຊິຈົບຄລິບກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມຄລິບບ່າວພອນມາແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.